ครับก็กลับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมช่องส่องเหรียญไทยทุกท่านนะครับวันนี้เราก็กลับมาพบกับธนบัตรใบนี้นะครับที่อยู่ตรงหน้าท่านผู้ชมตอนนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกเลยนะครับว่าธนบัตรใบนี้นะครับเป็นธนบัตรที่ไม่ใช่ธนบัตรธรรมดานะครับแต่เป็นธนบัตรแบบนี้ครับ ด้านหน้าเนี่ยไม่มีลวดลายนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าธนบัตรใบนี้ไม่ได้ผิดพลาดจากการผลิตนะครับแต่ว่าเป็นธนบัตรหรือว่าเราเรียกว่าสั้นๆว่าแบงค์นะครับแบงค์ดัดแปลงนะ มีคนนะครับเอาน้ำยาเนี่ยมาลบด้านนี้ออกไปครับ ด้านนี้ยังปกตินะแต่ว่าด้านนี้มีคนเอาน้ำยามาลบออกไป ถึงแม้ว่าโอกาสที่จะเกิดแบงค์แบบนี้นะครับแบบที่ไม่ถูกพิมพ์เนี่ยนะครับจะมีโอกาสเกิดได้จริงนะครับแต่ว่าโอกาสเกิดเนี่ยก็ถือว่าน้อยมากๆนะครับเพราะว่าด้วยเทคโนโลยีเขานะครับโอกาสที่พลาดเนี่ยมันน้อยอยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะใบนี้นะใบนี้เนี่ยเห็นปุ๊บเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นแบงค์ดัดแปลงสูงมากเลยครับถามว่าผมรู้ได้ไงว่าใบเนี้ยมีโอกาสเป็นแบงค์ดัดแปลงสูงมากมาดูกันนะครับ สาเหตุที่ผมรู้นะครับแล้วก็ค่อนข้างมั่นใจก็เพราะว่าแบงค์ใบนี้นะครับด้านที่หายไปเนี่ยก็คือด้านที่เป็น ด้านหน้าแบงค์ครับนี่ด้านหลังแบงค์ใช่ไหมเดี๋ยวเอาแบงค์มาเทียบให้ดูนะครับนี่คือด้านหน้านะครับนี่คือด้านหลัง นะครับด้านที่หายไปเนี่ยก็คือด้านหน้าแบงค์หายไปถ้าแบบเนี้ย มีโอกาสเป็นแบงค์ดัดแปลงสูงมากครับเพราะว่าการที่หน้าแบงค์เนี่ยไม่ถูกพิมพ์เนี่ยนะครับเกิดได้ยากมากครับเพราะว่าด้านหน้าแบงค์ท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าเห็นไหมครับมันจะมีการพิมพ์หลายรอบครับเนี่ย พิมพ์ตัวลวดลายใช่ไหมครับแล้วยังต้องมาพิมพ์ตัวเลขอีกนะอย่างน้อยก็ต้อง2รอบแล้วโอกาสจะพลาดที่ไม่มีพิมพ์พลาดอ่ะ2ครั้งท่านผู้ชมคิดว่าเป็นไปได้ไหมครับ เป็นไปได้ยากใช่ไหมครับแต่ว่าในกรณีที่ถ้าเป็นด้านหลังแบงค์เนี่ยนะครับ ถ้าหลังแบงค์หายไปเนี่ยโอเคมีโอกาสเป็นไปได้มากกว่าเนื่องจากว่ามันไม่ต้องมาพิมพ์ตัวเลขแล้วไงมันพิมพ์ครั้งเดียวนะครับ ดังนั้นเนี่ยโอกาสที่ด้านหลังจะหายก็คือไม่มีลวดลายเนี่ยเป็นไปได้มากกว่านะครับมากกว่าที่จะเกิดที่หน้าแบงค์ ดังนั้นเนี่ยพอผมเห็นหน้าแบงค์ไม่มีลวดลายนะครับผมก็เลยคิดว่าไม่น่าเป็นไปได้ละ นะเป็นไปได้ยากกว่าเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นดังนั้นนะครับถ้า ท่านผู้ชมไปเห็นธนบัตรมานะครับแล้วก็เห็นแล้วว่าด้านหน้าเนี่ยไม่ถูกพิมพ์นะครับหรือไม่มีลวดลายใดๆให้คิดไว้ก่อนเลยนะ99%นะครับแบงค์ดัดแปลงห้ามซื้อเด็ดขาดนะครับเช็คให้ดีถ้าจะซื้อก็เช็คให้ดีอันนี้ผมไม่สนับสนุนให้ซื้อนะนะครับ ผมเองนะใบนี้ก็ลองใช้แว่นขยายนะครับลองใช้หลังจากที่พบว่าคือตอนแรกผมก็ซื้อมาแหละตอนนั้นผมยังมีความรู้น้อยนะครับผมก็ลองซื้อมาดูนะครับแล้วก็ตอนนั้นยังมีตังค์ด้วยผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากก็เลยซื้อมาดูนะครับแล้วพอเอาไปโชว์ในกลุ่มปุ๊บเขาก็บอกว่าเฮ้ยมันดัดแปลงนะถ้าเป็นแบบเนี้ยแล้วก็อธิบายข้อมูลผมมาผมก็เอามาบอกท่านผู้ชมต่อเนาะ ก็จะบอกว่าแบงค์ใบเนี้ยหลังจากที่ผมเขาบอกว่ามันน่าจะปลอมมันน่าจะเป็นแบงค์ดัดแปลงผมก็เลยลองเอากล้องส่องดูนะครับก็ปรากฏว่าเฮ้ย มันเหมือนกับบางตำแหน่งเนี่ยยังเห็นเขียวๆอยู่เลยนะครับแสดงว่ามันลบออกไม่หมด ประมาณนั้นนะครับ โอเคเนาะเพราะฉะนั้นก็บอกท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับก่อนจะจบไปก็จะบอกว่าใบเนี้ยผมซื้อมา 2,000 บาทนะเขาประกาศขายใบเนี้ย20 บาทขาย 2,000 นะตอนนั้นซื้อมาตั้งแต่ตัวเองก็ยังอ่อนประสบการณ์นะก็ซื้อมานะครับเป็นหนึ่งในร่องรอยบาดแผล <laughs> นะครับที่เกิดขึ้นนะทีนี้ตอนที่ผมทราบว่าเป็นแบงค์ดัดแปลงเนี่ยผมก็บอกคนขายว่าเอ้ยขอคืนเงินนะเพราะว่ามันเป็นของปลอมเนาะก็อยากจะขอคืนเงินนะคนขายก็บอกว่าเขาอยู่นอกบ้านก็คือไปกลับต่างจังหวัดกำลังจะกลับบ้านนะเดี๋ยวถ้ากลับบ้านถึงกทมแล้วเนี่ยจะทักมาอีกทีนึงจะทักมา บอกเรื่องคุยเรื่องโอนตังซึ่งพอเขาพูดแบบนี้ปุ๊บเนี่ย ผมรู้ทันทีเลยครับว่าไม่ได้คืนละตังนะครับผมก็บอกเขาไปแค่ว่า ถ้าอยากจะคืนก็คืนก็แล้วกันเนาะแต่ผมจะไม่ตามละคือคุณไม่คืนคุณก็ไม่ต้องคืน นะก็ ผมค่อนข้างมั่นใจว่าเขาไม่คืนละผมก็ไม่อยากจะเรียกเขาว่าเป็นมิจฉาชีพหรอก เขาเองก็อาจจะไม่รู้ก็ได้นะว่ามันคือแบงค์ปลอมนะแต่ว่าขายไปแล้วเขาก็ไม่อยากที่จะคืนเงินละ นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยบอกท่านผู้ชมนะ ก่อนจะจบไปนะครับว่าธนบัตรพวกนี้ก็ดูให้ดีนะครับเรื่องธนบัตรเนี่ยมันเช็คมันตรวจค่อนข้างที่จะต้องใช้บางทีต้องใช้ กล้องนะการที่เขาโพสต์รูปมาเฉยๆเนี่ยนะครับบางทีเราตรวจยากนะครับแต่จะบอกไว้ก่อนว่าณกรณีเนี้ยนะครับ ก็มาบอกให้รู้กันเนาะเพื่อที่จะได้เป็นความรู้ไม่โดนหลอกนะครับว่าถ้าด้านหน้าไม่มีระวังนะครับถ้าด้านหลังไม่มีก็มีโอกาสเป็นดัดแปลงได้ไม่ใช่ไม่ได้แต่ว่ามีโอกาสน้อยกว่าเท่านั้นเองเนาะโอเคครับถ้างั้นก็ไว้แต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับก็ขอบพระคุณครับสำหรับคลิปสั้นๆไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ